นิโก้ กอนซาเลส กองกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้กล่าวยอมรับว่าทีมของเขาสมควรพ่ายแพ้ต่อลิเวอร์พูลในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยเกมนี้โมฮัมเหม็ด ซาลาห์และโดมินิก โซโบสไลทำคนละหนึ่งประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ช่วยให้ทีมเยือนบุกมาเอาชนะถึงเอติฮัดสเตเดียมด้วยสกอร์ สองศูนย์ โดยกอนซาเลสกล่าวหลังจบเกมว่า ผมคิดว่ามันยากเพราะพวกเราเริ่มต้นกันได้ดี และพวกเราก็สมควรได้มากกว่านี้ ผมคิดแบบนั้นด้วยความสัตย์จริงเลย ในครึ่งแรกจังหวะที่พวกเขาได้ลูกเตะมุม พวกเขาก็ทำประตูได้ และจากเกมสวนกลับพวกเขาก็แข็งแกร่งจริงๆ ผมคิดว่าพวกเราเล่นกันได้ดี พวกเรามีโอกาสเหมือนกัน แต่พวกเราไม่มีโชคเมื่อพวกเราทำประตูไม่ได้ มันเกิดขึ้นตั้งแต่นาทีแรกๆ พวกเราเริ่มต้นกันได้ดี พวกเราครองบอลได้ กับช่วงเวลา สิบห้า นาทีแรก แต่มันก็เป็นเกมที่ยาก พวกเราเล่นกันได้ดีอย่างต่อเนื่อง และยังมีสิ่งดีๆอีกมากมายในเกมนี้ พวกเราต้องเรียนรู้จากเกมนี้ มันสำคัญจริงๆ ทัศนคติที่ยอดเยี่ยม นักเตะทุกคนที่ต้องมีสมาธิ พวกเราไล่เพรสซิ่งกันทุกครั้งที่เสียบอล ผมคิดว่ามันเป็นเกมที่ยาก และคู่แข่งก็ทำได้ดีด้วย ส่วนแอนดรูว์ โรเบิร์ตสัน แบ็กซ้ายของลิเวอร์พูลออกมากล่าวติดตลกถึงโมฮัมเหม็ด ซาลาห์กองหน้าเพื่อนร่วมทีม โดยกล่าวแสดงความคิดเห็นหลังจบเกมว่า พูดตามตรงนะ ผมไม่รู้ว่าจะพูดถึงเขาอย่างไรแล้ว เขาเล่นได้อย่างน่าเหลือเชื่อจริงๆ การเล่นลูกตั้งเตะที่ได้ผลมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ทุกคนมีบทบาทและหน้าที่ของตัวเอง แล้วโมก็รับหน้าที่นั้น เขายิงประตูได้สำเร็จ และเกมนี้เขาก็ทำได้หนึ่งประตูกับหนึ่งแอสซิสต์ ผลงานของเขาในวันนี้ถือว่าน่าเหลือเชื่อมาก ทั้งเขาและลูโช พวกเขาเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้พวกเราเก็บคลีนชีทได้ด้วย ตอนนี้เขาเหมือนกับอยู่ในโลกที่แตกต่างกันออกไป และเขาก็ทำมันได้อย่างเต็มที่ พวกเรามีความสุขมากที่เขาอยู่ที่นี่กับพวกเรา ส่วนอาร์เนอร์ สล็อต นายใหญ่ของลิเวอร์พูล กล่าวถึงความมั่นใจถึงการเข้ามาคุมทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา พร้อมกับยืนยันว่าทีมมีโอกาสลุ้นแชมป์อย่างแน่นอน หลังจากนักเตะในทีมมีศักยภาพมากมายอยู่ในทีม และสล็อตกล่าวหลังจบเกมเมื่อคืนวันอาทิตย์ว่า ผมพูดไปหลายครั้งแล้ว ผมรู้ว่าพวกเราเป็นทีมที่มีศักยภาพมากมาย นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเราถึงไม่ได้ดึงนักเตะใหม่เข้ามา ยกเว้นเฟเดริโก เคียซ่า ผมเห็นทีมเมื่อสองปีที่แล้ว ลิเวอร์พูลมีลุ้นแชมป์ทั้งในแชมเปี้ยนลีกและพรีเมียร์ลีก มันอาจจะยากเมื่อสุดท้ายแล้วพวกเขาจบในอันดับที่หก ในตารางคะแนนก่อนหน้านั้น ทำให้พวกเขาได้ไปเล่นยูฟ่ายูโรปาลีก ถ้าผมจำไม่ผิดนะ พวกเขาพักนักเตะส่วนใหญ่ในเวลานั้น เมื่อพวกเขาต้องลงเล่นกันทุกๆสัปดาห์ กับการแข่งขันถึง ห้า หก เจ็ด หรือ แปด เกมก่อนที่จะจบฤดูกาล ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่า พวกเขาจะทำทุกรายการได้หรือไม่ อย่างที่สโมสรแห่งนี้เคยทำ กับช่วงเวลาที่เจอร์เก้นคล็อปคุมทีมและทำมาตลอดหลายปี จนถึงตอนนี้ พวกเราทำผลงานได้ดีในสองรายการนี้ แต่พวกเราก็ต้องเจอกับงานที่ยากในแชมเปี้ยนลีกเช่นเดียวกัน